สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Kingdom วันนี้ครับผม ผมจะมาสุ่มสมบัตินั่นเองครับผม เพราะว่าสมบัติผมเนี่ยตำราเนี่ย อันแสนที่เราอยากจะอยากได้นะครับผม นี่ <laughs> มันอยู่ที่เลเวลห้า เอ้ยไม่ใช่เลเวลเจ็ด เออละห้าทับเจ็ดนะ โอ้โห ซึ่งแบบคนอื่นเขาไปสิบสองกันหมดแล้ว ไหมล่ะแม่ โอเค แล้วผมก็ได้ได้ทำการเอาไมเลทเกลือเนี่ยไปแลกตั๋วสุ่มสมบัติมาแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับตั๋วสุ่มสมบัติมีอยู่ หนึ่งพัน อันนะผมหมายความว่าไงครับผมหมายความว่าถ้าเราสุ่มครั้งละร้อยเนี่ยเราจะสุ่มได้ทั้งหมดกี่ครั้งก็คือสิบครั้งก็คือ หนึ่งพัน ครั้งนั่นเองครับผม หนึ่งพัน สมบัติเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรแล้วตำราของเรานะจะอัปเกรดถึงเลเวลไหนครับผมคลิปนี้จะรวดเร็วมากนะผมทุกคนต้องจับตาดูดีนะครับผมเพราะว่ามันจะไปแล้วรวดเร็วมากไปเลยหนึ่งร้อยครั้งแรกไปโอ้โห โอ้โหถ้าดูอย่างนี้คือเหนื่อยไหม เฮ้ยเราต้องค่อยๆโอ้โหถ้าถ้ากดอย่างนี้หนึ่งร้อยครั้งนี่สงสัยจะจุกครับผม เพราะฉะนั้นเราจะกดกันแค่ไม่กี่ครั้งเฮ้ยหรือว่าอันนี้มันจะโชว์แบบว่า เขาเรียกว่าไงนะที่มันเป็นเอ่อ epic ครับผมแล้วก็ rare ใช่ไหมผมก็ไม่เคยนั่งกดด้วยนะเดี๋ยวผมขอลองกดดูสักทีแล้วกันว่ามันเป็นยังไงเฮ้ยมันก็ได้ rare อยู่ แต่ว่า rare ไม่เอาครับผมเรามาเอาอะไรครับเรามาเอาตำราครับผมทุกคนท่องไว้ในใจนะตำราตำรา ตำราหนังสือครับผมถ้ากดอย่างนี้ก็คือก็คือจะนานมากใช่ไหม ผมนึกว่ามันจะเอาแบบ ดึงแต่ไฮไลท์เฮ้ยมาว่ะหนึ่งอันเรานึกว่าจะแบบจะดึงแต่ไฮไลท์ออกมานะแต่ว่าไม่นี่คือ ก็คือหนึ่งร้อยครั้งอ่ะก็คือหนึ่งร้อยครั้งไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะข้ามกันนะฮะไป ไหนดูสิ โอ้โหถามจริงนี่คือเรียงลำดับตามความ epic นะครับก็นี่ครับ epic แล้วก็มาเป็น rare แล้วก็มาเป็น common common โอ้โห common เยอะมากดู โอเคแสดงว่ารอบแรกเนี่ยได้ตำราโคตรเกลือครับผม โอเคปะทีนี้เดี๋ยวเราไปอัพสมบัติกันก่อนนะสมบัติเราแวะมาอัพครับผม นี่ เลเวลอะไรเข้าไปแล้วอ่ะเก้าครับผมตำราผมทำไมไม่เก้าแบบนี้มั่งแล้วก็ตีเร็วครับผมอ่าได้ใช้ได้ใช้ ตำราได้ใช้ครับผมตีเร็วได้ใช้นะโอเค ก็ เราต้องไปสุ่มกันต่อแล้วครับผม มันไปด้วยความรวดเร็วครับสมบัตินะฮะหนึ่งร้อยครั้งครับผมสุ่มในครั้งเดียวหนึ่งร้อยครั้ง เราก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง <laughs> ดูดิสิบครั้งแรกจะได้อะไรบ้าง ขอดูหน่อยโอ้โหขอลุ้นหน่อยก็ไม่ได้เลย โอ้โหยังเงียบอยู่ยังอีกอ่ะ โอ้โหไม่แวบเลย นี่เป็นไงตำรา มาเรามากดข้ามเลยดีกว่านี่ตำราได้กี่ตำราได้สองอันครับผมรอบนี้ร้อยครั้งครั้งนี้ผมได้สองอันแล้วก็ จะมีอันนี้เต็มแล้วนะฮะไม่ใช่เต็มสิอัพเลเวลเนาะโอเคแล้วก็มีตำราเฮ้ยเอาว่ะตำราเราได้ขยับเขยื้อนแล้วครับผม เราก็ทำการอัพตำราก่อนเอาเลิกเอาชัยนะ เป็น ส สี่สิบแปดจุดเก้า นะฮะ ซึ่งถ้าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็น่าจะต้องเป็น เอ่อ เท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย ไม่ใช่อันนี้ ต้องดูที่มันเคยเต็มแล้ว เอิ่ม <coughs> อันนี้เปล่า เออ หกสิบเก้าจุดหก ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ แหม เพราะผมยังไม่เคยถึงเหมือนกัน โอเค เพราะฉะนั้นเราก็มาสุ่มกันต่อครับผม อีกหนึ่งร้อยครั้งนั่นเอง เอ่อ สุ่มร้อยครั้งครับผม อ้าว นึกว่าจะเถียงจะไป โอเค เฮ้ย ทำอย่างนี้แปลกๆนะ อะไรครับเนี่ย ใช้เหมือนจะเถียน ไม่เสถียรยังไง ไฟเบอร์นะครับผม ไฟเบอร์นะ ไปข้าม เฮ้ย ได้มาอันเดียว ไม่ ทำไมมันเกลือขนาดนี้ โอ้ my god จะได้เลเวลเก้าเมื่อไหร่ โอ้โห โอกาสก็เหลือน้อยแล้วครับผม มา เดี๋ยวเราไปอัพสมบัติกันก่อนนะผม แวะ แวะ แวะก่อนนะผม ให้ ให้ dev เขาแบบว่าทำการปล่อย rate ให้เราก่อนนะฮะ แล้วก็มีขนนกน้ำตาลครับผม ได้ใช้ ได้ใช้อยู่ เมื่อคืนชีพจะมีพลัง เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะผม โอ้โห ถือว่าเยอะ ถือว่าเยอะใช้ได้ แล้วก็จะมีเจ้านี่ครับผม สิ่งสะท้อนของบทเพลงแห่งวายุนะฮะ ซึ่ง ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ <laughs> ค่อยได้ใช้ โอเค มาสุ่มกันต่อครับผม สมบัตินะฮะ หนึ่งร้อยครั้งครับผม ไปอีกหนึ่งร้อยครั้ง แล้วก็กดข้ามนะดู หู ได้สามอันครับผม แสดงว่าเราไข่สามอันก็จะเลเวลเก้า โอ้โห จะได้ไหมอ่ะ แต่ว่าเราก็ต้องแบบมีศรัทธาครับผมใน จี เอ็ม ครับผม โอเค เราก็ข้ามเลยแล้วกัน แล้วก็นะ ตอนนี้เนี่ย เราจะเหลืออีกแค่หกร้อยครั้งครับผม โอ้ย เริ่มมา เริ่มมาว่ะ เอ่อ สมบัติครับผม สมบัติ นี่ครับผม มันก็คือยาถอนพิษบรรจุมนต์ขลังแห่งธรรมชาติ ก็คือเป็นสายฮีลนะครับผม ยี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันจะสูงสุดแล้วเพิ่มมาโจมตี สิบเจ็ดจุดสาม นาน แปดจุดหก วินาที โอ้ อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม เพิ่มมาโจมตีด้วย แล้วก็อันนี้ครับผม ไม่ค่อยได้ใช้ สิบเอ็ด แล้ว แล้วก็กะว่าน่าจะ สิบสอง ไวๆนี้แหละ โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มสมบัติกันต่ออีกหนึ่งร้อยครั้งครับผม แล้วก็กดข้ามไปเลยละกันเว้ย เสียวเว้ย ไหน ไหนตำราผม ไหนตำราผม ไหนตำราผมก้อน โอ้ my god โอเค แต่ว่าเราจะได้อัพเลเวล อืม นี่ครับ ฟื้นฟูพลังชีวิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม เลเวลสิบ นะฮะ ไม้เท้าฟื้นฟูของผู้รักษาหงาหงาครับผม โอเค เฮ้ย หมอนปักเข็มก็ไม่ออก อะไรก็ไม่ได้สักอย่าง ตำรา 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 หนึ่งละครั้ง งับ กดไปเลยละกัน เฮ้ย ถามจริงดิ อันนี้มันคือเกลือเกินไปหรือเปล่านี่ ก็นี่ครับ ได้หมอนปักเข็มแล้วก็ผ้าคลุมนะครับผม ตีไว เฮ้ย ได้ใช้อยู่ ได้ใช้อยู่ โห แต่จริงๆอ่ะ ได้ใช้จริงๆอ่ะ ตำราครับผม ตำราได้ใช้ มา เรามาแวะกันก่อน ตามเคยครับผม โอ้โห ยัง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ใครจะตีไวนี่ต้องมี สิบสอง ครับผม เลเวล สิบสอง อันนี้จะเป็นหมอนปลาเข็มจะเพิ่มพลังโจมตีของพวกแบบมินเนี่ยนเนาะ ห้าสิบเจ็ดจุดสาม แล้วก็เพิ่มพลังต่อเนื่อง ยี่สิบ โอ้ก็ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็ตามที่เห็นนะฮะ ไป ตอนเนี้ยสมบัติผมเนี่ยขาดอีกสามตำรานะ ก็จะได้อีกครับอัพอีกเวลนะครับผม ซึ่งตอนนี้เหลือแค่อีกสี่ร้อยครั้งนั่นเอง กดข้ามตำราต้องมาแล้ว โอเคมานะอีกหนึ่ง <laughs> โอ้ขาดอีกซอง จะได้ไหม ขาดอีกซองจะได้ไหม ผมอยากได้สักเก้านะ เลเวลเก้านะผมอ่ะแต่อันนั้นอะเต็มไปละสิบสองจริงๆด้วยอย่างที่ผมคิดเลยครับผมนี่ อันนี้เอามาทำไมก่อน อันนี้คือคบเพลิงหัวหน้าหมู่บ้าน โอเค ถึงกันเนอร์เลย อันนี้จะเป็นกิ่งทับทิมครับผม อืม อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะฮะ โอเค แล้วก็นี่ นี่มาบ่อยมากยาถอนพิษ ซึ่งผมไม่ต้องการยาถอนพิษ ผมต้องการ <laughs> ผมต้องการตำรา แล้วก็นี่ครับผม สิบสองไปอย่างเรียบร้อยครับผม ต่อไปนี้นี่คือถ้าเราได้นะฮะ ก็หมายความว่าเราจะได้เศษเกลือมันนั่นเอง ความเสียนี่ครับ ความเสียหายคุกกี้ สี่ร้อยสาม สี่ สี่ร้อยสามสิบสี่จุดสี่ แล้วก็ความเสียหายสิ่งที่ไม่ใช่คุกกี้เป็นพันเลยนะ อันนี้เอาไว้ละลาย ละลายมินเนี่ยนแทงของพับอะไรนะ ฟักทอง อืม พายฟักทองนั่นเองครับผม เหลืออีกสามร้อยครั้งครับผม เอาใจช่วยครับ ไป โอ้ยเสียวเหลือเกิน ตำรา โอ้โหมาอีกหนึ่ง ไม่ตำรามาอีกหนึ่ง โอ้ย my god my god โอ้ยหมอปลาเข็มได้สามแล้วนะ แล้วก็มีหัวยาเด้งดึงด้วยนะครับผม มีแล้วก็ขนนก โอเค ขนนกได้ใช้ ขนนกได้ใช้ไปอัพกันก่อนโหผมว่าพันหนึ่งอ่ะ มันจะไม่อัพไม่ไม่ขึ้นอะไรเลย มันก็ใจร้ายเกินเนาะ โอเค เลเวลเก้าแล้วครับผม ก็ดีตามขึ้นลำดับนะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราขาดอีกหนึ่งจะเป็นเลเวลเก้าเนาะตำรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปอีกร้อยครั้งครับผม แล้วก็กดข้าม แล้วก็ใจแข็งกัดฟัน โอเค เลเวลเก้าครับผม ค่อยๆทำไป ผมว่า episode หน้าจะต้องเป็นเลเวลสิบนะคิดว่านะ เฮ้ย แล้วก็หัวยาดึงดังก็ได้แล้วนะ ตามนั้นนะครับผม โอเค มาเดี๋ยวนะ ไปที่คำว่าคุกกี้ของฉันนะฮะ แล้วก็หัวยาดึงดังไป ฝับเข้าไปครับผม สี่สิบห้าจุดห้า นะครับ วันนี้เราอัพมาสองเวลเลยนะฮะ จาก สี่สิบแปดจุดเก้า เป็น ห้าสิบเอ็ด นะฮะ ห้าสิบเอ็ดจุดหก โอ้ยถ้าเลเวลสิบสอง นี่ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ด ป่ะ เออ นั่นแหละที่ผมบอกตรงเนี้ย หกสิบเก้าเหรอ โอ้ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวค่อยต้องมาดูกันนะผม เวลาที่มันเลเวลสิบสอง มา เราขาดอีกหนึ่งร้อยครั้งนะฮะ หนึ่งร้อยครั้ง โอเค สุดท้ายขอตำรา สักเล่มก็ยังดี สักสิบเล่มเอาไปเลย เอาเอามามา อึ๊บ เดี๋ยวก่อนขอดูอีกสักสิบครั้งครับผม ครั้งที่สามครับผมผ่าน สี่ ห้า หก โอ้โห หกอย่างเงียบ เจ็ด อื้อหือ เจ็ดอย่างเงียบ แปด นับแปดแล้วนะ เก้า เออ กดข้ามเลยแล้วกัน เฮ้ย ตำรามาสองเล่มครับทุกคน แสดงว่าเราขาดอีกเจ็ดในการที่จะขึ้นเลเวลสิบนะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมไหม ยังไม่มีอะไรอัพนะฮะ ที่เหลือก็เสร็จเกลือครับผม สู้ๆ เสร็จเกลือสู้ๆครับ โอเค เพราะฉะนั้นก็ครบแล้วครับผม กับการสุ่ม หนึ่งพัน ครั้งครับผม ถ้าชอบไงกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน สวัสดีครับ